สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ส.เจริญพัฒนาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาหอยตะลุมเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวพามาดูเจ๊เขียวพ่นสีช่วงล่างนะครับ วันนี้ ฝุ่นคลุ้งเลยครับวันนี้ แต่ไม่ฝุ่นถ้าสีขาวนะครับ โอ้ เห็ดสีแล้ว เห็ดสีแล้ว สีชมพูหวานแหวว สีอะไรเขียว เขียว อันนี้เรียกสีอะไร ฮะ
สีอะไรอีกแล้ว
ไม่ว่าสีแบบมุก เออ สีไอ้ชมพูอะไร ชมพูมุก ชมพูอะไรเงี้ย มุกม่วง ข้างบนก็ สีเขียว เหลือชุดเอว ชุดเอวจะพ่นสีอะไรสี อือหือ โอ้โห แกล้งหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ดูหน้าคนพ่นกันครับ <laughs> ว้า ทินเดอร์แรงเกิน อือหือ เดี๋ยววันนี้
วันนี้ทำไม
วันนี้ไหน วันนี้จะไปไหนวันนี้
อยู่บ้านละน้อยนั่นแหละ
อืม วันนี้ เดี๋ยวไม่พูดดีกว่า <laughs>
อ๋อ อะไรวะ
แล้วมีอะไร มาดูพ่นสีดีกว่า เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน <laughs>
อ๋อ
วันนี้ วันนี้เสร็จไหม ว้า กลิ่นแรงมากครับ ทินเนอร์นี่เป็นทินเนอร์เฉพาะสีใช่ไหม
อืมเมนควายทินเนอร์อะไร เมนควายทินเนอร์รองพื้นไอ้ทินเนอร์สีธรรมดาเราอะ
ทินเนอร์นี่เป็นทินเนอร์สั่งมาพร้อมสีนะ มันเป็นทินเนอร์ของเขาเลย แต่ไม่รู้ว่ามันยังไง แต่ว่ากลิ่น กลิ่นมัน แรง แรงกว่าธรรมดานะ
มันแรงมันแสบคอกว่า
เนื้อจะเร่ง เร่งพ่นให้เสร็จปุ๊บ แล้วก็จะได้ยกปั๊มขึ้น ใช่ไหมเขียว
จ้ะ
ยกปั๊มขึ้นแล้วก็จะได้ใส่ จะได้ใส่โซ่ก่อน แล้วก็ยกปั๊มขึ้น แล้วก็ใส่ระบบครับ ระบบหม้อน้ำหม้อออย เดินน้ำมันสายพาน วัดสายพาน แล้วก็ชุดอุ้มก็จะได้พ่นทีหลังอีก ก็จะได้เดินต่อสายพานก็จะได้ ใส่ลูกตู้ แล้วก็ใส่ตัวซีรอกบน ก็เร่งมือให้เสร็จประมาณวันที่สิบห้านะครับเนี่ย ต้อง ต้องเสร็จนะครับ ประมาณวันที่สิบห้า เพราะว่า
จำสีหมด
จะมีงานมาเพิ่มนะครับ งานมาเพิ่มรถอัดฟางก็ ทำได้วันละนิดวันละหน่อย ก็เหลือ ฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นบ้าง
มันมารอรับไปนี่อะไรยัง ยัง
โอ้พัดลมสีชมพูเลย
เอาฟ้า
<laughs> เงาฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วครับข้างหนึ่งครับ
ยันเอาฟ้าหน่อยยัน
ฮะ
มารับฟ้าก่อนมันออกมันออกยาก
ออกยาก
อ่า พ่นสีแล้วออกยาก
อ๋อเจ๊เขียวจะออกนะครับเดี๋ยวต้องไปดูเขาก่อนแป๊บหนึ่ง
รอไปก่อนคนจะตามไป
อ๋อคนจะออกมา
อืม
พ่นเสร็จแล้วบอกข้างในลูกพี่
มันต้องมัน
ดูดูก่อนเด้อจะได้ไม่ต้องเข้าไปอีก
เออมันต้องมาพ่นข้างนอกเลยฝั่งนู้นน่ะ มันยืนข้างในไม่ได้
นะ
เออ
ไหนไหน
เนี่ย
โอ้ ก็จะถ่ายรูปแบบแบ็กเมย์สักหน่อยเมื่อกี้
ปวดหัวเลย มันเข้าไปดมอยู่ข้างในเลย
ถ้าแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาพัดลมมาเปิดมันจะเป็นยังไง
ถ้าเรามาเปิดมันไปทางอื่นเลย
อืม
มันไม่ไปมันก็อยู่ข้างในนี่เลย
คานนี้จะพ่นสีเหลืองนะครับคานตอนนี้บอก เอฟ ซี ก่อนนะครับว่าพ่นสีเหลืองครับตัวนี้ แท่นปั๊มสีเหลืองแท่นเครื่องสีเหลือง
สีเขียวอะไรทั้งหมดเลย
ฮะ
อ้าวมันเขียวทั้งหมด
นี่คนพ่นก็เขียวแล้วจะเขียวอะไรอีก
ต้นยากเลย
พอรู้ว่าปั๊มลมพอรอดไหม <laughs>
เปิดพัดลมช่วยมันก็จะ
มีมีมอเตอร์สองมอเตอร์เนาะ ไอ้มอเตอร์ฝั่งหลังทำงานตลอดไม่ได้พักเลยแต่อีกตัวหนึ่งนี้
ขี้เกียจไม่ยอมทำ
ขี้เกียจไม่ยอมหมุนเดี๋ยวก็หมุนบ้างเดี๋ยวก็หยุดเวลามันร้อนมันก็หยุดเนาะ
อืม
ถ้าเกิดมันไม่หยุดเนี่ยสงสัยมันไหม้ตั้งนานแล้วเนาะแต่มันก็ดีเหมือนกันนะ น่าจะเป็นของแท้หนึ่งของปลอมหนึ่งหรือเปล่า
ถ้าเราพ่นมากๆไปอ่ะ
เนาะ
มันก็
สีขาวหนาไปหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ต้องรอแห้งแล้วก็พ่นอีกรอบหนึ่ง
อืม
ถ้ามันหนาไป หนาแต่สามรอบสี่รอบนะพ่น อ๋อดูพ่นข้างล่างก่อน
ชุดข้างหน้าเหลือชุดล้อนำครับชุดล้อนำก็จะพ่นพ่นสีอะไรล้อนำ
สีเหลือง
สีเหลืองบอกล้อนำสีเหลืองนะครับ
มันน่าจะตัดกันนี้
ก็
ตัวใส่สีอื่นมันไม่ตัดหรอก
ถ้ามองไปเหมือนเหมือนมันจะทึบนะ แต่ถ้าเกิดไม่เห็นตัวจริงเนี่ยจะไม่ทึบนะสีนี้ เนาะ
ลองไปลองไปมันเหมือนทึบอยู่
นั่นแหละ มองในกล้องเหมือนทึบนะครับ แต่ตัวนี้สีจริง ยังไงล่ะมันเป็นสว่างเนาะสีเขียว แต่มองในกล้องมันจะทึบเข้ม
สลับกันเลย
เนาะ
สลับกันมาสีชมพู
อืมสีชมพูนี่มัน มันพอดีแล้วแต่ว่ามามองในกล้องมันจะเข้มไปนิดหนึ่ง เหมือนมันทึบ
สีชมพูออกแดดไปยิ่งจะสว่างก็
เดี๋ยวพามาดูชุดปากบ้างครับ ชุดปากงวดก่อนก็ ใส่หนวด มาวันนี้ครับ นี่ครับ ชุดใบมีด ชุดหัวจรวดใส่เรียบร้อยครับ ของแมง แมงป่องเลยครับลุงแกไว้ใส่แมงป่องเลย เสร็จแล้วครับชุดปากตัวนี้เสร็จแล้ว พร้อมใช้แล้วครับตัวนี้ ก็เหลือวัดสายพาน ตัวแยกก็เสร็จแล้วตัวแยก ทำใหม่เรียบร้อยตัวนี้ ชุดดาวชุดมอลเล่ก็เสร็จแล้วเจ๊เขียวพ่นสีเสร็จแล้ว โซ่เลยโซ่โซ่ตัวนี้ก็เหลือมาตัดออกอีกข้อหนึ่งครับ ต้องมาตัดออกอีกครึ่งข้อเพราะตัวนี้ก็ใส่ครึ่งข้อนะครับ ไหนนอกครึ่งข้ออยู่ไหน อยู่ข้างหลังนี่ เดี๋ยวมาตัดออกครึ่งข้อก็ เจ๋วแล้ว มาเป็นข้อเต็ม นี่ตัดออกกี่ข้อปะ
สองข้อ
สองข้อ พอดีเลยบ่โอ้นี่ ตรงนี้พอดีเลยเนาะ เอาเจียตัวนี้ออกแล้วก็ใส่นี่เข้าไป เฮ้ย มันต้องใส่ข้อครึ่งดิ
ข้อครึ่งอยู่นู่น
ข้อครึ่งใช่ต้องใส่ข้อครึ่งตรงนี้จะเป็นตัวผู้ตรงนี้จะเป็นตัวเมีย แล้วก็สวมตัวนี้เนาะ ใช่ตรงนี้ต้องใส่ข้อครึ่ง
เดี๋ยวเกียร์ก่อนอันนึง
ก็บัลลังก์ กระกระเช้าใช่ไหมเขียวนี่กระเช้าเนาะ เสร็จแล้วกระเช้า เหลือทำใส่แบบเลด ก็ทั้งลม แล้วพ่นสีเพิ่มไหมครับทางลม โอ้ อันนี้บอกนี่กระป๋องสองลิตรบอก
อืม
อ๋อกระป๋องสองลิตรอันนี้กระป๋องลิตรเดียวนะครับกระป๋องน้อย ลิตรหนึ่งอันนี้สองลิตร กระตวงเอาบ่
ฮะ
ตวงเอาบ่
มันหกเวลาเทมามันหก
นะ ถ้าไม่หกเคยเข้ากระป๋องบ่
มันหกเนาะก็ต้องตัดเอา
พอไหมนี่
ให้มันไม่น่าจะพอหรอก
อันนี้ทั้งคันตอนนี้เราพ่นหมดกี่กี่ลิตรแล้ว เฉพาะเฉพาะสีชมพูนะ
สีชมพูเนี่ยไอ้สองลิตรเนี่ยหมดเกลี้ยงแล้วอันเนี้ยไอ้สองลิตรที่มาถึงเมื่อเช้าเนี่ย
อันนี้ ลิตร อันนี้อีกสองลิตรเป็นสี่ลิตรถูกไหม
เออ
สี่ลิตรนะครับ
สี่ลิตรนี่น่าจะได้แค่น่าจะได้แค่
พอพออยู่มั้งพออยู่ อันนั้นก็ทินเนอร์ ทินเนอร์แต่แถวบ้านผมไม่มีนะครับยี่ห้อนี้ เนี่ยยี่ห้อนี้นะครับ
มันว่าเพราะว่ามันเป็นสีรถ
แถวบ้านผมก็ไม่เห็นมีขายนะครับตอนนี้
ไอซีที่เราสั่งมาเป็นสีรถยนต์ไง
ไม่ใช่เป็นทินเนอร์รถไอ้สีรถยนต์หรือเปล่าหรือยังไง
ทินเนอร์รถยนต์นะ น่าจะเป็นนั่นนะ
นั่นแหละแต่ แต่แต่บ้านผมก็จะเป็นแบบแบบไหนเขียว
นี่นี่ถังใหญ่นี่ไงถังใหญ่
อ๋อนี่นี่เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเห็นแบบนี้กับ อีกยี่ห้อหนึ่งเนาะ
อืม
ครับ ก็
เพราะว่าถ้าใช้คู่กันมันจะถูกกว่าที่เราใช้ทินเนอร์ตัวนี้มันไม่ถูกกัน
มันจะยังไงประหยัดกว่าเหรอ
ไม่มันไม่ถูกกันนะ
ไม่ถูกกัน
เออทินเนอร์กับสีมันไม่ถูกกันเขาว่างั้น
เขาว่าอย่างนั้น
เออ
ได้ยินเขาว่าลือแต่กีตาร์นะ <laughs>
เห็นแบบเจ้าของที่เขานั่นแหละที่เขา
เห็น เห็นแต่เขาเว้า เราก็บ่ฮู้หรอก
ที่เขาขายนั่นแหละเขาบอกว่าถ้าใช้ทินเนอร์ตัวนี้มัน
เจ๊ก็โฆษณาให้แต่นี่บอกให้แต่ของเขาขายได้หรือเปล่า
แต่มันคนละร้านทินเนอร์มันคนละร้านนะ
คนละร้านเหรอ
เออ
เอาล่ะ
ร้านทินเนอร์นี่มันร้านต่างหาก
อ๋อเราจะถูกกันไหมล่ะ
แต่ร้านสี แต่เขาบอกว่าใช้ทินเนอร์ตัวนี้ไง
อืมจัดไป
เขาก็เลยไปสั่งทินเนอร์ตัวนี้
หมดกี่กระป๋องแล้ว
ทินเนอร์
ใช่แล้ว
นี่กระป๋องที่สองแล้ว
แล้วเราสั่งมากี่กระป๋อง
สามกระป๋อง
สามกระป๋องเอาอันนี้หนึ่ง หนึ่งกระป๋องสองกระป๋อง
เนี่ยทินเนอร์ที่สอง อันนี้หมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ก็ประหยัดอยู่นะ
ประหยัดเยอะนะ
แต่ก็แพง
ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ก็
แต่ก็แพงเอาเรื่องนะ
ตัวนี้จะแพงกว่าตัวนี้
เหลือชุดบนชุดบนก็ต้องพ่นสีนะ
คนสีอื่นไง
นั่นแหละ
สีเขียว สีบอลพ่นแล้วนี่พ่นแล้ว
สีเหลืองเลยสวย
ข้างบน
อืมเพราะว่าชุดอื่นมัน <laughs> สีเขียวไปแล้วเราเอาอุ้มเป็นสีเหลืองเลยมั้ง <laughs> เอาเดี๋ยวค่อยดูก่อน
สีบอลนั่นแหละ
เดี๋ยวเราเราพ่นข้างล่างอะไรเสร็จเก็บเสร็จเรียบร้อยปุ๊บชุดวนเราก็จะเอาสีอะไรเราก็ ค่อยคิดทีหลัง
มันต้องไล่ดูว่าอันสีไหนตัดไง
นั่นแหละ ก็เหลือบางโคลน เลดยังไม่ได้ไปซื้อมาเลยเลด
เดี๋ยวก็ไปซื้อ มา เลย
รถฟางก็ตอนคืนก็ทำรถฟางครับทำนิดเดียว กระติดเดียว ตอนนี้ก็เหลือ ทำขายึดยึดคอครับ ยึดคอยึดคอสองข้าง แล้วก็ชุดโกยฟางเข้าก็เสร็จแล้ว เชื่อมปิดแล้วตอนนั้นจะเอาไว้รูอย่างนั้นนะครับ เพื่อดูข้างในสวงสวิต นิดหน่อยแล้วก็ข้างบนนี้ก็ทำฝาปิดนะครับฝาปิด ตัดฟางนะครับ ตรงนี้ก็ ช่องหายใจเฮ้ <laughs> ช่องนิดหนึ่ง แล้วก็ ตัดคอครับ ตัดคอย่นให้มันสั้นลงกว่าเดิม เพราะว่าเราขยับ ชุดดึงฟางมาข้างหน้าแล้ว เราก็ต้องตัดคอตรงนี้มันสั้นลงอีก เพื่อลดน้ำหนักด้วย แล้วก็ลดความยาวของคอด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็จะเจาะรูใส่ทำตัวจับลูกปืนก่อน แล้วก็ เจาะรูใส่แล้วก็จะได้ ตัดคอให้สั้นลง แล้วก็ ยกใส่ครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ใส่ เบนลังที่ขับ เดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าจะใส่ฝั่งโน้นดี หรือว่าใส่ฝั่งนี้คืนก็ คอยติดตามครับ แล้วก็เหลือแก้ชุดนู้น ชุดนู้นก็แก้ประมาณไม่กี่วันก็ วันหนึ่ง สองวันเปลี่ยนซีลก็เสร็จครับ แล้วก็เก็บสี เก็บสี ด้วย เก็บสีนะครับ เก็บสี คันนี้ต้องเก็บสี ก็เหล็กก็ที่ซื้อมาไว้ตั้งนานก็ <laughs> เอามาใช้จน ดูครับ <laughs> ขึ้นสนิมแล้ว มาไว้นานโพด ก็คันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆครับ แต่เน้นก็เน้นรถเกี่ยวหน่อย จะได้ให้เสร็จทัน เวลา แต่ปีที่แล้วนี่เสร็จช้าครับ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็เสร็จช้า เขาเกี่ยวต้อง ได้สองสามร้อยไร่แล้ว คันนี้ยังไม่ทันได้ลงครับ แต่ปีนี้ต้องลงก่อนเขาเลย ชุดแท่นก็สีเหลือง ประมาณนี้ครับ ชุดแท่นสีเหลือง ปั๊มนี้ใส่พอดีเลยครับ ปั๊มมาเล่ มาเล่เปลี่ยนใหม่ใช่ครับ มาเล่เปลี่ยนใหม่ก็เลย ชุดเพลาตะแกรง ยิงทรายจนสนิมจนขึ้นหมดแล้ว ก็เดี๋ยว เอาไปล้างแล้วก็พ่นสีรองพื้นก่อนครับตอนนี้
แดดมันสว่างสว่างวันพระมันก็จะสีมืดหน่อย
โอ้ แวบเดียวเองเสร็จแล้ว สีนี้พ่นขึ้นดีเนาะ
จ้ะสวยชอบ
ชอบเลย
ชอบเลยเนาะเป็นคนสั่ง
ในคืนนี้หอบเสื้อผ้ามานอนกอดด้วย
เป็นคนสั่งก็ชอบอยู่เลยจ้า
เย่ ขี้โม
บอกแล้วจะได้สีนี้ ตอนแรกสายันบอกว่าจะใส่สีเขียว
อัน
ดูสิสายันบอกแค่ใส่สีเขียว
อืม อืม
อันนี้เขียวทั้งคืนเลย
จี
ใช่เขียวเหนียวซับแล้วเนี่ยอันนี้เขียวปื้อแล้ว
แต่ต้องพ่นให้มันหนาๆหน่อยถ้าไม่งั้นมันจะลอกเนาะ
จ้ะ แต่ออกแดดแล้วมันก็สว่างแล้วมันก็ไม่ทึบหรอก
นะถ้าเปิดไฟสว่างกว่านี้
สีถูกใจจ้ะ
สีข้างบนนะสีถูกใจ
ข้างบนเนี้ยสายันเป็นคนเลือก
อือหือ
ข้างล่างเนี้ยหนูเป็นคนเลือก
บ่
สวย
<laughs>
นี่คือของสายันเขียวอะไรเนี่ยอันนี้เขียวอะไรนะ <laughs> ฮะ
อืม
เขียวอะไรนะ ไม่อยาก
นี่ลูกเลิกก็เอาสีเหลืองใช่ไหม
ดูแล้วเริ่มสีเหลือง
สีเหลือง
เนี่ยเหลือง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 
อืม
เหลืองไปไหมเหลืองทั้งสีเลยนะ
เขียวเขียว
อ่ะ เหลืองไปไหม
<laughs>
จะเหลืองไปไหมเนี่ยเหลืองเหลืองเหลืองนี่ก็เหลือง
เดี๋ยวก็ นั่นแหละเดี๋ยวค่อยเก็บงานตัวนี้ตัวนี้ครับ
เสื้อนางก็เหลือง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
เหลือง
มาอัปเดตช่วงล่างมาอัปเดตรอบๆมาอัปเดต ชุดใบมีดที่ ร้านได้ส่งมาแล้ว ก็ คลิปนี้ก็จะอัปเดต
เนี่ยอันเนี้ยมันตรงนี้มันเดียวกันเลยนะ
เล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณนี้
อันนี้มันก็เดียวกันเลยเนาะ
ก็พูดก็พูดไม่ค่อยเก่งครับ <laughs> พูดผิดพูดถูกพูดไปพูดมาอยู่นั่นแหละ <laughs> ก็ได้ประมาณนี้เลยครับ
เดี๋ยวเวลาคนมีปัญหานะเออ
ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ